สวัสดีครับ วันนี้บ่าวนกเอี้ยงพาป่วงนะครับ จะพามาชมมาแยงมาดู วิธีตำพริกหรือว่าสูตรตำพริกนะครับ สูตรนี้ไม่ลับนะฮะ สูตรตำพริกเอาไว้ผัดนะฮะผัดอะไรก็ได้ครับ ก็จะมีพริกสดนะฮะ มีกระเทียมนะฮะ กระเทียมอะไรก็ได้ครับ มีหอมแดงนะครับหอมแดงมันก็ต้องเอามาหั่นก่อนนะฮะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับ กะปิครับ กะปิอะไรก็ได้ครับผมใช้กุ้งไทยนะครับหอมดี ใบกระเพราครับ อันนี้เป็นพริกแห้งนะครับพริกแห้งต้องเอามาปั่นก่อนนะฮะเพราะว่าเวลาเรา ตำหรือเวลาเราโขลกเนี่ยมันจะไม่ค่อยละเอียดนะฮะ มันเหนียว นะฮะ นี่คือส่วนผสมนะฮะ ก็เราจะใช้การตำนะฮะโดยใช้ครกหิน นะฮะพริกแห้งพริกสดลงไปเลยครับ พริกสดลงไป อันนี้หอมแดงครับ กระเทียมครับ นี่ ใบกะเพราครับ อันนี้พริกแห้งนะครับที่ปั่นแล้ว นะฮะ สุดท้ายใส่กะปิครับ นี่กะปิหนึ่งก้อนนะครับพอประมาณครับ ส่วนผสมเหล่านี้นะครับมันก็จะหอมนะครับดับกลิ่นคาวของหมึกของกุ้ง ต่างๆได้นะครับต่อไปก็โขลกนะครับโขลกให้ละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนของการโขลกละเอียดแล้วว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นขั้นตอนของการ ตำนะฮะ ตำ ห้ามปั่นนะฮะถ้าปั่นนี่มันจะไม่หอม นะครับมันจะไม่เข้าเนื้อเข้าหนัง นะครับโขลกไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะแหลก ก็ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ระวังพริกมันฟงเข้าตาโอ้กระเด็นเข้าตานะครับ ขั้นตอนนี้ก็โขลกไปเรื่อยๆครับกำลังได้ที่นะครับเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว นะครับก็โขลกไปอีกครับจนกว่าจะละเอียดกว่านี้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็แหลกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะ นำไปตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของพริก ผัดนะครับ ที่หลังจากตำเสร็จแล้วนะครับนำมาใส่ภาชนะ นะครับ ก็จะหอมนะครับ หอมน่ารับประทานนะครับดับกลิ่นคาวได้ นะครับ เก็บไว้ได้หลายวันครับเก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าในถังน้ำแข็งก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ